สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมสวนนะคะ สวนวิวเขา แล้วก็ติดถนนลาดยางนะคะ แต่เป็นลาดยางซอย มีเพื่อนบ้านแล้วก็ไฟฟ้าประปาครบนะคะ ตรงนี้ก็คือชุมชนดีเพื่อนบ้านดีนะคะ แล้วก็ที่ดินก็เป็นสวนผลไม้ ที่ดินเนี่ยเจ้าของนะคะต้องการแบ่งขายนะคะ คือ1ไร่ แล้วก็ภายในพื้นที่เนี่ยมีผลไม้แล้วด้วยนะคะ เก็บผลผลิตได้แล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของด้านในพื้นที่กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยข้างในเนี่ยมีเพื่อนบ้านประมาณ 90 หลังคาเรือนได้เลยนะคะ ก็คือเยอะมาก แต่ก็เป็นชุมชนที่อยู่ติดๆใกล้ๆกันนะคะ เพื่อนบ้านน่ารัก เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะ แล้วก็บ้านของคุณลุงเจ้าของเนี่ยก็คืออยู่ติดกันเช่นเดียวกัน ก็คือคุณลุงต้องการแบ่งขายจากพื้นที่ของตัวเองนะคะ1ไร่ ก็เนื่องจากอายุมากนะคะ ก็ดูแลไม่ไหว ก็เลยอยากจะหาคนมาที่ชอบแนวธรรมชาติชอบสวนเนี่ยมาดูแลต่อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของที่ดินกันนะคะ นี่นะคะที่ดินที่เราพูดถึงนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าเรา ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงนะคะ ที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ลักษณะก็คือเป็นสวนผลไม้ ด้านในก็มีผลไม้ มากมายหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระท้อนนะคะ ขนุน มะยงชิด ส้มโอนะคะ ก็คือเรียกว่า เต็มพื้นที่นะคะ เต็มไปด้วยผลไม้แล้วก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ คุณลุงเนี่ยต้องการแบ่งขายให้นะคะ ในเนื้อที่1ไร่ ความยาวหรือว่าความลึกของพื้นที่เนี่ยก็วัดกันได้ประมาณ 53 อันนี้เป็นระยะโดยประมาณนะคะ ถ้าท่านใดต้องการจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวก็เรามีการแบ่งวัดให้จริง แล้วก็หน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยก็ประมาณไม่ต่ำกว่า 30 เมตรนะคะ ลักษณะก็จะเป็นรูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของพื้นที่นะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ ก็อาจจะ รกนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการตัดหญ้าอะไร แล้วก็คุณลุงก็อายุมากแล้วนะคะ ก็จะดูแลคนเดียวไม่ไหว เพราะว่าพื้นที่ก็ตั้ง3ไร่นะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินลุยกันเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่นะคะแนวเขตเนี่ยก็จะตรง นี่นะคะ ก็คือตรงเสาปูนเนี่ย เสาหลักปูนเนี่ย ก็คือจะเป็นถ้าทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นสวนที่เราพูดถึงนะคะ นี่นะคะ ตรงที่พี่ผู้ชายเดินไป อันนี้จะอยู่ในพื้นที่โฉนดนะคะ นี่นะคะ ในพื้นที่ก็จะมี นี่จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อน ส้มโอ มะม่วงนะคะ มากมายหลายชนิดเลย เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เห็นวิวเขาด้วย มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปามีครบนะคะ นี่นะคะ ส้มโอก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เนี่ยออกลูกเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ ส้มโอ พื้นที่ตรงนี้ปลูกทุเรียนได้นะคะ แต่ว่าในสวนเนี้ยไม่มีทุเรียน เพราะว่าคุณลุงไม่ได้ปลูกไว้นะคะ คือถ้าท่านใดจะมาปลูกทุเรียนเพิ่มเนี่ยสามารถปลูกได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินเนี่ยเป็นลักษณะที่ดิน เชิงเขานะคะ มีหินมีทรายผสมเนี่ย ก็คือทุเรียนเนี่ยจะชอบสามารถปลูกทุเรียนได้ดีเลย เพื่อนบ้านตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามแปลงเนี่ยก็ทำสวนทุเรียนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ปลูกทุเรียนได้ ด้านหลังก็เห็นวิวเขานะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังนี่เราก็ยืนอยู่ด้านท้ายแปลงนะคะนี่ท่านท้ายแปลงก็จะเห็นทิวเขาวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว นี่ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านท้ายแปลงนะคะ ก็คือที่ดินที่ต้องการแบ่งให้เนี่ยหน้ากว้างนะคะ จะติดถนนลาดยางประมาณ 30 เมตรนะคะ ไม่ต่ำกว่า 30 เมตรแน่นอน แล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ยด้านในเนี่ยประมาณ 50 ถึง 53 เมตรนะคะ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่เนี่ยแทบว่าเรียกว่าไม่ต้องถมเลยนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการจะมาปลูกบ้านก็มีปรับถมในส่วนที่เราต้องการจะปลูกบ้านแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ตรงนี้เดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากถนนเส้น ที่เราจะไปน้ำตกสาริกาเนี่ยเข้ามาแค่ประมาณ 1.5 กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็ห่างจากอุทยานพระพิฆเนศนะคะ อุทยานพุทธมาคะเนี่ยก็แค่ 1 กิโลเท่านั้นเอง ห่างจากน้ำตกสาริกาก็ประมาณ 3 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านก็ประมาณ 15 กิโลนะคะ หรือว่าจะห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ ก็แค่ 17 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เดินทางสะดวกสบายเป็นถนนลาดยางตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องการนัดชมที่ดิน ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ 0656814654 นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นแปลงเล็กๆไปสวนนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมสวนผลไม้นะคะ ไว้มาทำสวนหรือว่าทำบ้านพักตากอากาศ ทำ บ้านสวนตอนเกษียณนะคะ เพื่อที่จะมีกิจกรรมตอนที่เราเกษียณแล้วมีกิจกรรมทำเนี่ย แปลงนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะคะ มีผลไม้แล้วด้วย แล้วก็ทำเลดีวิวเขาอากาศดี ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเดินทางสะดวก ไฟฟ้าประปามีครบเลยนะคะ เนื้อที่1ไร่นะคะ คุณลุงเจ้าของเนี่ยต้องการขายในราคา 3 ล้านบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้แล้วทั้งหมดนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ บอกพิกัดที่ตั้งกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นี่นะคะ ที่ดินสวยๆ แปลงเล็กๆ แล้วก็เป็นสวนผลไม้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้ทุกท่านที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้พลาดนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>